พวกคุณเห็นตัวที่อยู่ข้างหลังเรานี่ไหมฮะ ใช่ครับ
<laughs>
มันจิ้มมันได้ด้วยนะ
นี่คือวันมัน
ไม่จิ้มได้เหรอพี่เอ้ยเจ๋เจ๋งเพิ่งรู้
เออ
โอ้โห
เออจิ้มได้ด้วยว่ะ
ถ้าเริ่มมันเด้งดูมันเด้งดูมันเด้งดิ
ดึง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 
คือทุกคนจะจะเป็นตัวไอ้ข้างหลังนี่แหละนะครับ แล้วก็จะต่อตัวใครที่ต่อตัวสูงที่สุดคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะครับผมก็จะมีเวลาจำกัดให้ระหว่างการต่อตัวประมาณสี่สิบวิมั้งนะฮะใช่ใครที่ต่อตัวไม่ทันเลยเพื่อนอ่ะต่อตัวไม่ทันเลยเพื่อนก็จะโดนคัดออกไปทีละคนทีละคนไปก็เหลือผู้
ไอ้
อืม
อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายใช่แล้วแหละน่าจะประมาณนั้นแหละ
ดู
แต่ว่าวันยังไม่ได้เล่น
ครับผม ไม่ลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ด้วยใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะไป
ว้าว
ไปดูซิใครจะเป็นคนแรก
<clears throat>
ข้าวใครเนี่ย
นี่เทม เทมมี่เกินมึงไปเลย
<laughs> อายกูก่อนเลยดิ
สีชมพูซะด้วย
มาแล้วเออ เออเออ
อ๋อมัน
เหมือนคนไร้เรี่ยวแรง
คนไรเรี่ยวแรง
เฮ้ย เราไม่ใช่คนแล้วหน่อยเรา
ดูข้างหลังนั่นสิ
อย่าที่สูง
เป็นแมวต่างหากละเราเป็น
ทำเดี๋ยวนะทำไมตรงนั้นมันมันมันดูยื่น
แมว ตั้งอ้า ชิบหายแล้ว
เฮ้ย ตรงอ่ะ
ชิบหายแล้วเอ้ย
เออเออแค่นั้น
จะเล่นท่ายากเอง
เอ้ย
พอแค่
เอ้
แค่นั้นพอพี่
ย
โอ้โห
เล่นท่ายาก
เอาใครคนต่อไปแป้งบอยสิ
แต่โอ้โห
สีฟ้ามาเลย
แต่
แป้งบอยเปลี่ยนไป
คือ
แป้งบอยกำใหญ่
ทำใหญ่เกิน
โอ้โอ้
เฮ้ยแป้งบอยอย่าจับอย่าจับตรงนั้นอย่าจับ
โอ้ยโอ้ย
เทียน
อย่า
ทำไมชอบคนนี้
จิกหัวนม
อย่าอย่าจับอ๋ออย่าจับหัวนมอ๋อ
จับแขนจับแขนแล้วยื่น
โอ้ท่ายาก ท่ายาก
อุ้ยเป็นเขียว
กู
เป็นพีเค
เอากูเป็นสีเขียวเฉย
เท่จริงเกมเฮียเนี่ยเออ
กูอยากรู้นะว่าคนสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นยังไงวะ
นั่นน่ะเดี๋ยวพี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ เออเออเออ
เอ้ยพี่เอ้ย
เดี๋ยวก่อนกูลืม
เอ้ยจับหัวผม
ทำไมผมคาไว้แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่
เฮ้ยพี่เบนได้อยู่มันมันมีมันมีเวลาสำรองด้วยไอ้สีเหลืองๆอ่ะ
อุ้ยกูงงกับเมาส์อ่ะ
ได้อยู่
พี่พี่ต้อง
ถ้าพี่กดปล่อยมันจะเกาะ
กดกดไงกดไง
เฮ้ยนี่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 
อ่า
ไป
นี่
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
เนี่ยไปเนี่ย เอาไว้ห้าวิห้าวิ
เออ
เออ
ได้จุด
โอ้โห
โอ้ไอกอนมึงแม่งบิ๊กแบล็ก
จนนิก
สุดยอดมาก่อน
นี่มัน นิกจริงๆเลย นายคือนิกใช่ไหม
โอ้ยยังไงเนี่ย
ผมว่าผมถ้าถ้าผมคนสุดท้ายผมน่าจะ
นิกเอง
ไอ้ดูดูหน้าฉันสิ
แตก
ก่อนดูดูหน้าพี่ก่อนก่อน
อะไรมันโด่เนี่ยแต่ละคนเนี่ย
มันน่าเกลียดอะไรขนาดนี้
ข้าวหลามโผล่อะ
เออ ข้าวหลามโผล่เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
พี่ โอ้ยเอ้ยยืดยืดยืด
ยืดยืดไปก่อนยืด
เออ
โอ้
ไอ้ตาย
สาย
ยืดมึง
กูรู้ชะตากรรมกูละไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่ตาย
ยืดมึงโกรธพี่เป้อะ
อ่ะกูกูให้เลยไลท์หนึ่ง
อะไร
ใช่ใช่ประมาณสองสามวิพี่สามห้าวิ
อ๋อ
พี่พี่จับขาผมไว้โอ้จับตูดผมอ๋อ
เอาว่ะเปว่ะว่ะ
อ๋อสยิวกิ้วอ๋ออ๋อไอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจ
เอาเรื่อง
พี่จับ
ใจได้เอ้
ว่ะเอาเรื่อง
เอ้
ย
เอ
ย
แย่แล้ว
ธรรมด
ย
เอาไข่ซบ
า
แย่แล้ว
ได้ก่อนเอาไข่ซบได้ ไอ้ฟ้า
ไปดีว่า
ไอ้ฟ้าสี่สิบวิสี่สิบวิ
เดี๋ยวนะมันเล่นยังไงวะ
จุดนี้
ฟ้า
วงไงครับวงไงแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเล่นไงวะ
ว่าว่าแต่คนแรกไม่ได้
สี่สิบวิฟ้าโอ้ยฟ้าฟ้าอย่าอย่าโยนข้าวหลามพี่ฟ้า
โอ้ย
เอาข้าวหลามไม่ออกไป
โอ้ยโอ้ยฟาดฟาดฟาดจากอะไรวะ
อ้าว
เฮ้ย
อีกทีนึงอีก
เอา
โอ้ยชิบหายละ
ทีนึงอีกทีนึง
ชิบหายละกู
เอ้า
ไอ้ป้า
บักไปละไอ้เบ้
เออได้ละเมื่อกี้ภาพวาวว่ะ
เอาแล้วไง
มาวะ
ไม่พาบา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บ ไปแล้วไปแล้วว่องไวว่องไว
เอาไว้
ว่องไวว่องไว
ว่องไวว่องไวและอ๋อพี่ไหวเออ
<laughs>
จับเหม่งตัวเอง
ทำไมตัวมึงทำไมแขนมึงเรื่องแสงมึงบังบังฟุ้งฟิงใช่ไหม
เออ เออ เฮ้ย
เท่จัด
โอ้โห
เออ
วิบวับเฉื่อยฉาย
เฮ้ย แค่เฮ้ย
เฮ้ยระวังข้าวหลามระวังข้าวหลาม
ไอ้
เออ
โอ้ย
เอาข้าวหลามมาชนหน้าพี่
ก็แล้ววะ
เอ้ย
เอาข้าวหลามมาชนหน้า
เอ้ยเอ้ย
เออได้ได้ได้
เอ้ย เฮ้ย
ได้ได้ดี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 
เฮ้ยเฮ้ย
กินเหล้า
เฮ้ยเอ
โอ้โห โอ้โห
อ
สูง
โอ้โห
นี่
กูไม่รอดแน่เลย
ถ่ายยากไว้ก่อนถ่ายยากไว้
แป้งละ
เออ
ก่อน
ยาก
แป้งสู้ๆ
โอ้ยไม่มีแรง
อ่ะ
พี่แป้งต้องทำได้
นายคือจินนี่
<laughs> จินนี่
เรา
เอามา
เรา เราสู้อยู่โอ้
จับตูด
เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไวว่ะเขาไวว่ะเขาไว
เอาว่าว่า
เออเอาแล้ว
ว่ะ โอ้ยอ๋อโห
ชิบหายแล้วเธอเดี๋ยวไปเทิร์นกูบอกว่าวะเนี่ย
<laughs>
เอาแล้ว
สู้ๆนะพี่เบน
โอ้
เอาแล้ว
โอ้
ยแล้วกูก็
พี่เบน
มาเป็นจานินเลยมึงเนี่ย
เล่นไป เอ้ย
<laughs> เอามาเป็นท่านยมท่านยม
ยมบาล
ยิ้มแฉ่งเลย
นี่มีหนวดเหมือนด้วยเหรอเนี่ย
พี่เวียงเวียงเวียงแล้วปล่อยเวียงแล้วปล่อยพี่เชื่อผม
กูยังยังจำเมาส์ไม่ค่อยได้เลย
<laughs> พี่ต้องเป็นเอ็กซ์เพรสด้านนี้
เฮ้ยมันมาเร็วอ่ะมันมาเร็วอ่ะมันมาเร็วอ่ะ
เฮ้ยพี่อย่าจับข้าวหลามพี่อย่าจับข้าวหลามผม
เฮ้ย
โอ้
เอ้ยมาว่ะ
โห
เฮ้ยโอ้โหย
เฮ้ยกูรู้ละ กูรู้ละให้พวกมึงเล่นยังไง
ข้าวหลามมันลอยอยู่กลางอากาศ
ไอ้กอน
ไอ้กอนมึง
ใครจะแตก ใครจะ first blood กูรอ first blood ละ
รอดูรอดู
ดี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 ก่อนก่อนหน้าพี่ก่อนหน้า
จับ ก่อนก่อนก่อนจับข้าวหลามพี่เบนจับข้าวหลามพี่เบน
อืม
จับข้าวหลาม
ก่อนพี่เป็น
ก่อนก่อนก่อนกัน
ก่อนเลยเลย
มัน slow ให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
ว่ะ
เอ้ย
ไม่เอาดีกว่า
หายแล้วกู
สายเปย์
อ่าพี่เป้
อยู่เป้
คนสุดคนสุดท้ายมักจะซวยเสมอ
ตัวอย่ามาที่กูนี่แหละ
พี่เป
เปลี่ยน first blood เปล่าวะ
้ เอาละครับผมจังหวะนี้ฮะใครจะเป็นคนสุดท้ายครับผมที่จะได้เหลือโอ้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ สยิวกิ้วโอ้
เอาเรื่องมา
เอ้
เอาว่ะเอาว่ะ
ย
เอ้
เฮ้ยเหลือ
เอา
ย
สิบวิ
ว่ะ
เอ้ย
สุดท้ายแล้ว
ยังไงวะ
เฮ้ยเอาแล้ว
แปด
ยังไงวะคนคนนี้
เจ็ด
หก
เฮ้ยเดี๋ยวมีเวลาเยอะยังมีเวลาเยอะ
สี่
ใช่เหรอวะ
สามสองหนึ่ง
ใช่ใช่
สองหนึ่งอุ้ย
เอ้ยมันมีเวลาต่อ
อ๋อมีเวลาเลทให้
เฮ้ยเฮ้ย
มีเวลาต่อ
เวลาทดเวลาทดทดเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชึบ
ขอขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน
เอ้ย
โอ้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 
เอ้ยยัง
ขอเล่นก่อน
โอ้
จะมาจับหำ
ขอเล่นก่อน
โห
กันอีก
กายกรรมขั้นเทพ
มึงทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน
พี่ว่ายน้ำเหรอ
โอ้ย
ยิมนาสติกเฉย
โอ้โห
โอ้ยจับ
เล่นห้าก่อนเล่นห้าก่อน
จับ จับอะไรอะพี่โอ้โห
โอ้ ดูท่าของเขา
โอ้โห เสียวเลย
ท่าท่ายากเหลือเกิน
เลย มันไม่สูงพอ
เสียวเอว
เอ
ว่าอย่า
โบยบิน
อท่าอย่างนี้ ท่ายากเกิน
โจก็หลามเฉยไอ้ฟ้า
ป้า
โชว์ข้าวหลามเฉย
เอาป้างานหยาบ
ฝ้านี่ฝ้าไวฝ้าฝ้าเป็นฝ้าเป็นฝ้ามัน
โอ้ยมามามา
เฮ้ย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 
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นี่อะไร
โอ้ยเอาแล้วโอ้ยถาม
เขาว่า
เดี๋ยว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 ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ
โอ้ย
เอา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 
แขนติด
เอา
เอาล่วงล่วงล่วง
อย่าเลิกลักอย่าเลิกลัก ค่อยๆ
มันขึ้นไม่ได้อะ
เอาแล้วไปเป็นสุดท้าย เจ็ด
ห้า
แล้วมันคลิกซ้ายไม่ติดวะ
เอา
เสีย
เกม
ตามอะ
เข้า
เออเรียบร้อย first blood
เอือรับชะตากรรม
ปลาแตก
เออฟ้าได้ออก
เฮ้อ
เออ
จากบ้านเอไปที่เรียบร้อยฮะ
เอาละฮะ
ตกตกรอบว่ะตกรอบว่ะ
เอาละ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 
เทมมี่ครับโอ้โห
เฮ้ย ถอยหลังกลับมาแล้วก็เวียงออกไป
ไอคนนี้ไม่เก่งให้ไปเลยนิ้วโป้ง
อะไรวะ
ให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อยให้คะแนนคนนี้หน่อยให้คะแนนคนนี้หน่อย
ฮึบ ฮึบไปแล้วฮึบ
ลาก่อนฟ้าเอ้ยลาก่อนเทม
เฮ้ย
ว่าเราจะจดจำนาย
ไม่พี่จะไม่ใช่วันนี้จะไม่ใช่วันนี้หรอกนะนี่จับนมก่อนใครก็ไม่รู้ จับ
ท่านยม
ของพี่เบนนะ
มือจับหัวจับตูด
อุ้ย
โอ้โหโอ้ยจะผัว
จับตูด จับตูด
กูจะเล่นท่ายากนะกูขอแล้ว
จับตูด
อย่า อ้ายท่ายากอีกรอบเลย
ก่อน
อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ
ช่วย
โอ้โห
นมด่างเฉย
โอ้ยเฮ้ย
เอาละครับเดี๋ยวนี้ครับปีนเหล้าปีนเหล้า
ติดแกะ
เอ้ย
มาครับ
ติดอะไรวะ
ช่ำว่ะช่ำว่ะเอาเอา
เอ้ย
เอาติดติดเอาติด
เอาตัวสองตัวสองตัวสอง
เอาติดตัว
โอ้
ติดติดติด
ย
เอาละครับผมโดนล็อกแล้วฮะจังหวะนี้
ไอ้เคนแล้วไอ้เคนแบบนี้
ติด ติดใครวะ
รับ
มันเป็นแผนยังไงล่ะเดี๋ยวกำจัดคนออกไปก่อนยังไงล่ะ
ไอ้เทมเกี่ยวคอไว้เลย
เอาแล้วเอาแล้ว
แม่งดากเอ้ยดากติดหัวเฉยเลย
เออ
เฮ้ยออกไปได้
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอาแล้วเออแล้วเออแล้วเออแล้ว
เขาหลุด เขาหลุดจากการล็อกไปได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาด้วยความไวแสงมา
จุดนี้ครับโอ้โห
ฮึบ เอายังไงฮึบ
เออ
โอ้เอ้ยไปเฮ้ย
เออ
อุ้ย
เอาว่ะเซียน
เอ้ย
เฮ้ยจึ๊บ
ว่ะเซียนว่ะเอ้ย
เฮ้ยเอ้ย
ขึ้นไปไกลกูตัว
เอ้ยเริ่มเซียนว่ะ
อ้าว
เธอต้องเธอต้องมาเล่นแล้วเธอต้องมาเล่นกับพวกเราแล้วตอนนี้
เอ้ย
นี่แน่
โอ้โหแล้วตากูด้วย
โอ้ย
โอ้ยอย่างสูงไอ้เหี้ยแล้วกูเป็นคนสุดท้ายด้วยนะเนี่ย
ไอ้ไอ้
พี่เป็นพี่เป็นอย่าอย่าติดนะอย่าติดนะ
คนสุดท้ายที่เหลือรอด
แปะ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 
เฮ้ย
ท่านยมว่ะท่านยม
เอาว่ะ ท่านยมท่านยมว่ะ
เฮ้ย
อันโยมจะมาแล้ว
ชึบ
เขาว่าเร็วอ่ะเขาว่าเร็วอ่ะ
เออท่านยมอย่าจับข้าวหลาม
เมาส์เนี่ยมันเมาส์ไปไหนวะขอเกี่ยวหน่อย
ท่านยมอย่า
อย่าอย่าจับอย่าจับ
ท่านยมอย่าจับอย่าจับข้าวหลามผมผมเสียว
นี่มัน simulator ในการจำลองหุ่นนี่หว่า
อ้าวจบแล้ว
โลแล้ว
ท่านยมตาย
เรียบร้อย ไม่นะท่านโยยังไม่แตก
เออเรา
ท่านยมแตก
รู้แล้วรู้แล้วรับรู้ชะตากรรมแล้ว
ท่านยมแตก เอาแล้วจังหวะนี้ฮะเขาจะเขาจะกู้สถานการณ์ได้ไหม
ไม่ไม่ ฉันจะไม่ยอมอ่ะฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะไม่ยอมแพ้
เขาจะ เขาจะกู้กู้
ขอเกี้ยวหน่อย
ท่านโยมจำให้ดีท่านโยม
สถานการณ์ได้ไหม
โอ้โหจับหัวนมด้วย
เออ
อ๋อจับหัวนม
ท่านยมท่านยมต้องไม่แพ้
เราจะสู้สู้ท่านโยม
เฮ้ยจึ๊บ
สิบวิจะมาแล้วสิบวิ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 
ได้อยู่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 
เฮ้ยจึ๊บไปแล้ว
สิบวิสิบวิ
เอาให้ดีเอาให้ทัน
จึ๊บ
สิบวิ
เฮ้ยลาดอยู
โอ้ โห
เอ้ย
่
เฮ้ยโอ้โหรอดว่ะ
โอ้
รอดว่ะเฮ้ยจับอะไรอ่ะพี่พี่จับอะไรอ่ะพี่จับอะไรจับเมงจับเมง
ต่อแล้ว
เครื่องกางเกงตัวใหม่ของผม
จับ กางเกงด้วย
ผมต้องสู้
จับจับไปมั่วแล้วตอนนี้
<laughs> จับบัวโอ้ยเบียกเบียก
มันเร็วอ่ะมันเร็ว
ลาก่อน
โอ้ย
อ่ะ
เอ้ยจับตูด
งงงงเมาส์บางทีอ่ะ
เออจับ
อืม
จับผู้ดังเฉย
อุ้ยหน้าเต็มเต็ม
เออ
จับผู้ดังเฉย
เฮ้ยเขามาเขา
อืม
เฮ้ยก่อนว่ามีเวลาเยอะ
มาแรงเขามาแรง
อุ้ย
ก่อน
จ้
เข้าละ
เวลาเยอะเวลาเยอะ
า ก่อนจับอะไรอ่ะ
แตก
ไอ้ก่อนจับอะไร
ไอ้กอนมึงจับอะไรกู เหมือนจะเก่งแต่ก็แบบแปลกๆอะไรวะเนี่ย
โอ๊ยอย่าจับหน้าแมว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งก่อน จับยากที่ผ่านเลย
อุ้ย
อือแปะ
อือ
อุ้ยตม
เล็งยาก
แปะ
โอ้ย
เดี๋ยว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 มันเล็งตัวยาก
ยิมนาสติก
เยี่ยม
ยิมนาสติกเก้าแปด
เขา
จะหมด
เจ็ด
มีโชว์ท่าก่อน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 จบ
แล้วครับจะหมดเวลาแล้วครับ คุณคุณจะเป็นเชฟที่ดีได้หรือเปล่าครับ
เอ้ยพี่
เดี๋ยวนะมันใช่เหรอพี่
เอ้ย
ไม่ได้เกี่ยว
มาว่ะ ยึบ
อุ้ยเอา
เก้าแปดแล้ว
เอาแล้ว
ไปละไปละไปละ
แพ้แพ้
ยึบ
เราแล้ว
ยึบ
โอ้
สี่สาม
ไปดิ เราหนึ่ง
โอ้ยไม่ทันว่ะ
โอ้ย
ไม่ทันว่ะ
นิดเดียวอ่ะ
ไม่ทัน
โคตรยากเลยไม่
นิดเดียว
ชิบหายละ
ถึง
เปเป้แอนฟีฟ่าได้ออกไปจาก ผู้ร่วมการแข่งขันไปเรียบร้อย
เอาละ ฮึบ
โคตรเหี้ยเลยคนสุดท้ายแม่งอย่างเหี้ยเลย
มาแล้ว มาแล้ว
ไม่มันให้เวลาสีเขียวเยอะอยู่นะ
ชิบ
อืม
เออ เฮ้ยเกาะเกาะสิเกาะสิโอเค
เอาละ
เฮ้ย
มันเสียเวลาตอนท้ายๆนี่แหละ
เออเออ
มันเอียงอ่ะมันเอียงไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ เออ
ใครทำเอียงว่าเวท
เออ เดี๋ยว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 เออ
ช่วยกลับ
ใจรู้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ลาก่อนมาเทมพี่จดจำนาย
ก่อนจับมือจับมือพี่ไว้หน่อยก่อน
ลาก่อน โอ้ยเสียเลย
เฮ้ย อ้า จับเออฮือ
เวลาตั้งเยอะเทมค่อยๆไป
ไม่อ้า
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
รู้แล้วรู้ชะตากรรม
ส่ง ส่งส่งคำลาก่อนส่งคำลาให้ก่อน
ชิบ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
บายบาย
ชิบหายแล้ว
ลาก่อยลาก่อย
ชิบหายแล้ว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 
เดี๋ยววันมึงก็จะลน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไหม บอกแล้วมึงเลิกรักแน่นอนมันกูอะ
เฮ้ย แป๊บนึงดิเมาส์มันเมาส์มัน
โอ้โหพี่ที่พี่
แขน
ติดติด
มันพี่ต้อง
ต้องไปสอด
ติดติด
ผสมเลยอ่ะ
ไอ้ก่อน
ล่องแขน
ทำข้าวหลามไม่ถูกไอ้ก่อนเลย
เออ
ติดล่องเก้า
เออ ไปแล้ว เออ
เต็มสิบเจ็ดวิสิบเจ็ดวิสุดท้ายคุณจะทำได้
เราแมวทั้งหลายต้องเป็น
วิสิบห้าวิสิบห้า
หรือไม่
จะต้องเป็นกำลังใจให้ข้าอ่ะ
วิ
ห้า
พี่พี่ต้องผิดทางพี่
พี่เทมสู้
เก้าเจ็ด
พี่ผิดทางพี่ผิดทางเลยผิดทางเลย
เจ็ดละ
สี่
ไม่ทันแล้วผิดทางผิดทางผิดทางห้ามให้มันขึ้นห้ามให้มัน
ไม่นะมี่
นี่
ขึ้น
มี่
ห้ามให้มันขึ้น
เฮ้ยโอ้โหไม่ถึงว่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้โห
ตาย
ก่อน
จุด
ชิบ
ก็ยัง
ปราบเซียนเลย
ตายว่ะจุดปราบเซียนว่ะตรง
ลงมาที่หนูอีก
จุดปราบ
นี้จุด
เออ
เซียน
อ้าวจินนี่จินนี่
ปราบเซียนเลยอะ เหลืออยู่สองคนแล้วฮะจังหวะนี้เฮ้ยจินนี่มาว่ะ
เจนี่
เฮ้ย
เอ้ยนี่มันเมาส์ขวานี่มันเมาส์ขวา
จินนี่ชับว่ะ
เอาวะเอาวะเริ่มเซียนว่ะ
<laughs> อย่ากดผิดนะกดผิดแล้วเป็นเหมือนเราเลยนะ
เริ่มเซียนว่ะ
สุขความเมืองวานอะไรไกลโพ้นนะเฮียกูบอกเลย
เออสู่ความว้างเลยนะเมื่อกี้
เนี่ยใครมันมาต่อเล่นตรงนี้วะ
โคตรยาว
จุดปราบเซียนเนี่ย
<laughs> จุดปรับเซียนเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ย
ยังรอดว่ะ
เอ้ยเราข้ามมันไป
โอ้
เอ้ยจับเมง
ได้เหรอ
โอ้
จะจับเมงเรา
แป้งเหลือเวลาเยอะแป้งเหลือเวลาเยอะอยู่
เอาเรื่องวะ
พี่มาแล้วชึบเอ้ยเอ้ยลอยว่ะลอยว่ะ
รู้ชะตากรรมแล้วรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วเบนอ่ะ
เอ้ย พี่
ไม่ฉันอะจะเป็น
บ๊ายบายพี่
พี่พี่ไม่จับผมหน่อยเห
ที่หนึ่งให้ได้
ทุกคนช่วยช่วยกันบายบายนะทุกคนช่วยกันบาย
รอพี่จับแพะเลยอ่ะ
อย่าบาย
บาย
บ๊าย
บาย
บายบาย
บายจ้
ไม่นะ
บายบาย
บ๊าย
า
บายบาย
บายบ๊ายบาย
ช่วยกันบายบายช่วยกันบายบายช่วยกัน
บายบายจ้าบายบาย
เรายินดีด้วย
ฉันอะ
เออ
ฉันอะเฮ้ยทำไมเวลามันน้อยลงวะ
ใช่พี่ถ้าเวลามันกินเวลาสีเหลืองไปเรื่อยๆถ้าพี่ใช้มันอะ
บ๊ายบาย
เออกูบอกแล้วกูอะทำได้
โอ้โห
เอาว่ะมันเซียนว่ะมันเซียน
เฮ้ย ชืบโอ้ยเอ้ยใช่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 
โคตร
อ่
โอ้โห
ยาก
า
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
ดูหน้า ดูหน้า
ท่าแดบเลยนะ
ทำหน้าทำตา
แย่แล้ว
มีประสิทธิภาพพอ
เอาแล้วไอ้กอน
มาเพื่อนเก่งตัวไหนตัว เก่งตัวใหม่ของผม
อุ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เขาเบียดแรง
เฮ้ยเฮ้ย
โหโอ้โห
แรงเขา
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้กอนมันไอ้กอนมันเล่นมาก่อนไอ้กอนมันจอมยุทธ
โอ้ยโอ้ย ก็แย่แล้วโอ้ยติดติดติด
เอาเอานี่แหละมึงโดนกู มึงโดนกู
เฮ้ย
ไอ้กอน
จุดไม้ตาย
มึงโดนก
ไม่
ู
โอ้ยโอ้ย
อะไรอะไรอะไรกอนมึงอะ
สลบสลบ
อ้าวโดนเกี่ยวคอ
โดนกูแล้ว มึงโดนกูแล้วกอนมึงโดนกู
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยกลับมา
แล้ว เอ้ย โถ่เอ้ยเอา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 อะไร
โดน โดนไอเทนเอาพิษไปสองรอบวะ
<laughs> ผมบอกเลย
เชี่ยจริง แล้ว
จุดจุดจุดผม
แล้ว
โอ้ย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 
น่ะเออโอ้ยกอนโอ้ยอย่าจับหำพี่โอ้
จุดปราบเซียน
เชียตรงนี้เป็นก้อน
มึง
จุด
เลย
ใช้เวลา
ปราบเซียน
อุ้ยดู
ทดแล้วนะ มึงใช้เวลาทดแล้วนะเรียบร้อย <laughs>
ให้เขาอวยพรให้เขาอวยพร
เรียบร้อย
ให้คำอวยพรเหรอ
รู้ชะตากรรม
bye bye bye
เอ้ย
ให้เขาอวยพร
bye bye bye
บ๊ายบายแล้ว
หรือเขาจะพลิกเข้ามาได้วะ
เออยี่สิบสิบเก้าวิน่า
ยังไม่ยอมแพ้
เฮ้ยไม่แน่ว่ะไม่แน่ว่ะ
น่าจะทันอยู่น่าทันอยู่เนี่ยความความเร็วระดับ
ยัง
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง
นี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่ะ
เอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอ้า
อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ความเร็วระดับนี้ฮะ
เฮ้ยติดติดติด
ความเร็วระดับนี้เจ็ด
เฮ้ยเฮ้ย กลับมาว่ะ
หก ห้า
ก่อน
สี่
ก่อน
สาม
โอ้ยสูงยังวะ
สอง
ให้คำอวยพรให้
หนึ่ง
เอ้
เขา
ศูนย์เอ้ยทันอยู่
ย เอ้ยเอ้ย
ทันอยู่อ่ะทันอยู่อ่ะ
ดูสินะ
โอ้ยเกือบตาย
ได้ไงวะ
เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วฮะจังหวะนี้
จินนี่ผจญภัยไข่บาง
จินนี่ผจญภัยไปแล้วจังหวะนี้
แม่งลาก่อน เจอจนนาย
เฮ้ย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 ยังได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่สิบวิเวลาเหลือเนี่ยเวลาเหลือ
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่เหรอวะ
โอ๊ยจับเหม่งจับเหม่งผม
ทันอยู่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 แหละ
แม่งแตกเถอะ
จับทันยมจับทันยมจับทันยมไว้
ลอยไม่แป้งลอยแป้ง
เฮ้ยจะ ติดอะไรวะอ๋อ ติดอะไรวะ
ติดกูเนี่ย
ติดท่านยมติดท่านยมเอาจับหน้าพี่เป้
เฮ้ย
สิบสามวิแล้วสิบสามวิแล้ว
โอ้ยเฮ้ยสิบวิ
เอ้ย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 
เอ้ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยยังยังยัง
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
หก
เฮ้ย
เฮ้ย
ห้า
เฮ้ย
สี่สามสองหนึ่งอ้า
อันนั้น
อ่าเออแป้งบอย is eliminated
แป้งแตก
ต่อไปก็ตาฉันแล้วสินะ
โอ้โห
เอาว่า
ชิงแชมป์
เอาละ
ฉันต้องไปแล้วอ๋อ
พี่เบน พี่เบน
ศพฉันอยู่ข้างล่าง
พี่เบนพี่ไม่มีเวลาทดนะพี่
ฝากด้วย
ไอ้เหี้ยมัน
พี่ใช้ พี่ใช้ไปหมดแล้วนะพี่อ้าว
อ้าวอ้าว
เขาปีนกันตรงนู้นพี่
ใจเย็นใจเย็นกูค่อยๆไป
ทำไมตัวเบนยังยังอยู่ล็อบบี้เอ้ยยังอยู่นี่เลย
ไม่ถึงพี่ตรงนั้นไม่ถึงเออ
ทำไม
ยี่สิบวิพี่ยี่สิบวิ
กูติดอะไรวะเนี่ย
สิบเก้าสิบแปด
โอ้ย
แขนติด
จำหน้าอก
เอ้ย ห้า สี่สาม สอง หนึ่ง
ไม่ทันแล้ว
สิบวิสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย
กูปล่อยจอยละ
เอ้ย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 
ปล่อย
ลาก่อน
ปล่อยละบายลาก่อนลาก่อน
ลาก่อน ลาก่อน
ลาก่อนเลย
บาย
bye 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 bye
ลาก่อนเลยฮะเวลานี้
ขอได้โชว์ท่าก่อนตายก็แล้วกัน
<laughs>
ไอกอนมาเล่นมาก่อนไอกอนไอกอนชนะว่ะ
ไอ้กอนชนะว่ะ
เย้ กางเกงในตัวใหม่ของผม
อืมดู
มันโกงความตายได้อ่ะเวรจริงๆ
ดู ไอ้เอ้ย
โอเคครับก็มาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับวันนี้ผู้ชนะคือใครครับผม
ผมเองเย้
ใช่เหรอ
เฮ้ย
bye bye
เฮ้ย
bye bye
แย่ว่ะ
ต้องกดสติ๊กเกอร์ bye bye มาละ
เออกด bye bye มันดิ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวตัดจังหวะนี้ดิ
แย่ว่ะ มึงไปแอบเล่นมาก่อนอ่ะแย่ว่ะแย่ว่ะ
แย่ว่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไร
หลังไมค์เลยมันดีหลังไมค์เลยโอเคครับใครที่ยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปนี้เป็นยังไงลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวมาไว้เจอกันศึกหน้าเนาะต้องมาล้างตาแล้วแหละ
ใช่
อืม
ไม่ไหวว่ะ
ล้างตาล้างยายมาเลยมา
เออ
ไป
มุกเลยนะเมื่อกี้มุกนะ
เมื่อกี้มุกใช่ไหม
หาด้วยหาด้วย
ห้าบาทสิบบาทก็เอา
ขำรอแล้วเนี่ยขำรอแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายจ้า